สวัสดีทุกคนค่ะ ครูออน German with Onya ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาหัดแต่งประโยคด้วยกันนะคะ ใครที่ไม่มีพื้นฐานนะหรือพื้นฐานน้อย อยากจะพูดภาษาเยอรมันได้นะคะ คลิปนี้มีประโยชน์มากค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะพาแต่งประโยคเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ช่องครูออนใหม่ๆนะอยากเรียนภาษาเยอรมันฟรีๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็รบกวนกดติดตามช่องครูออนไว้เลย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครูพยายามโหลดทุกๆวันอาทิตย์นะคะ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาหัดแต่งประโยคกันในเรื่องของงานนะจ๊ะงานภาษาเยอรมันนะคะใช้คำว่าอะไร Arbeit ใช่ไหมคะ Arbeit แต่ประโยคนะคะ แต่คำนามนะแต่คำนามนี้เป็นเพศอะไรคะ เพศหญิง die Arbeit นะคะ เวลาที่เราเรียนในเรื่องของคำศัพท์นะให้เราจำนะคะท่องจำเพศเข้าไปด้วย เพราะมันจะสำคัญมากในการที่เราจะต้องผันนั่นเอง die Arbeit ตัวนี้ก็คือคำนามนะคะคำนามเนี่ยถ้าเป็นคำนำหน้าคำนามจะเขียนเป็นตัวเล็กนะและถ้าเป็นคำนามคำขึ้นต้นจะเป็นตัวใหญ่ ส่วนคำว่าทำงานที่เป็นคำกริยา เราจะเขียนเป็นตัวเล็กนะคะ ก็คือ arbeiten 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 นะคะ ก็คือคำกริยาแปลว่าทำงาน ทีเนี้ยเราจะต้องผันนะคะคำกริยาในภาษาเยอรมันจะต้องมีการผันนะคะ เดี๋ยวครูจะแทรกไว้ให้นิดนึงเผื่อหลายคนนะคะที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนใหม่ๆ และยังไม่รู้นะคะ ส่วนใครที่รู้แล้วนะคะเรียนมาแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นการทบทวนละกันเนาะถ้าเวลาที่เราผันคำว่า arbeiten นะคะ ich นะคะฉันนะคะผันเป็นอะไรคะ arbeite arbeite ตัด n ทิ้งนะคะ สลับนะจะครูหวังว่าจะเห็นเนาะะและถ้าเป็น du ล่ะ du เอาไว้อีกบรรทัดหนึ่งแล้วกันอ่ะ du จริงๆมันจะต้องเป็นตัวเล็กแต่ไม่เป็นไรหรอกอ่ะ du arbeitest เติม st du arbeitest นะจ๊ะ เธอทำงานนะและถ้าเป็นบุคคลที่สาม R C S แล้วก็มันนะคะ R C S ค่ะอ่าแล้วก็มันที่แปลว่าคนทุกคนเป็นอะไรคะ arbeit นะคะ arbeitet ต่อมา wir พวกเรา พวกเรา ใช้เหมือนเดิมนะคะ arbeiten นะพวกเรา เธอกับฉันอะพวกเรา ตัวต่อมา ihr ihr เนี่ยได้หลายความหมายนะคะห้าความหมาย พวกแก พวกเธอนะ พวกเขาทั้งหลายนะ หรือพวกคุณทั้งหลายที่เป็นในรูปแบบสุภาพ ihr อะไร arbeitet นั่นเอง สุดท้ายนะคะ Sie นะคะ แล้วก็ C ใหญ่ C เล็กนะคะ C ที่แปลว่าคุณที่เป็น S ตัวใหญ่ แล้วก็ C เล็กที่แปลว่า พวกเขาทั้งหลายนะคะ อะไร arbeiten นะคะเนาะหลายคนอาจจะยังผันไม่ได้นะคะ ก็นี่คือตารางนะคะในส่วนของการผันนั่นเอง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาลองหัดแต่งประโยคนะประโยคแรกกันเลยเนาะอ่ะ <coughs> ขออภัยทุกคนเจ็บคอมากอ่ะวันนี้นะคะฉันไปทำงานนะประโยคง่ายๆ ขึ้นต้นนะคะฉันไปทำงานฉันคืออะไร ich นั่นเอง ich ไป verb gehen ผันก็เป็น gehe ich gehe อ่ะครูเอาเป็นสีน้ำเงินเนาะ ich gehe วันนี้ heute นะคือวันนี้ heute เราจะบอกว่า Arbeit ห้วนๆไม่ได้ มันจะต้องมี prepo คือมีคำคำหนึ่งนะคะเข้ามานะผูกประโยคนั่นเอง ซึ่ง die Arbeit เนี่ยเวลาเราพูดถึงว่าเราไปทำงาน เราจะใช้ prepo ก็คือคำบุพบท zu แต่ทีนี้จะบอก zu Arbeit ก็ไม่ได้ เพราะว่าก็จะผิดหลักแกรมมาเพราะว่า die Arbeit นะคะเพศของเขาคือเพศหญิง เวลาที่เราใช้ prepo zu เนี่ย มันก็จะต้องกลายเป็น zur เขาจะกลายเป็น zur ทันทีนะคะ zur Arbeit นั่นเองสำหรับคนที่พื้นฐานน้อยหรือเพิ่งเริ่มต้นเรียน ถ้าเรายังไม่แน่นแกรมมานะคะ ก็ให้จำ pattern ไปว่า ถ้าเราบอกว่าเราจะไปทำงานนะ เราไปทำงาน เราใช้คำว่า zur Arbeit นั่นเองนะคะอ่าก็ถ้าใครสนใจคอร์สแกรมมาควรก็มีอยู่นะคะ <laughs> ขออนุญาตขายของอ่ะต่อ ทีเนี้ยประธานนะคะเป็นเราคำกริยาในประโยคบอกเล่าจะอยู่ตำแหน่งที่สองเสมอนะคะและส่วนขยายต่างๆก็จะเป็น สาม สี่ ตามลำดับ แต่ทีเนี้ยเราสามารถเอานะคะวันมาขึ้นก่อนก็ได้นะคะ บอกว่าวันนี้นะคะวันนี้ฉันเนี่ยจะต้องไปทำงาน ซึ่ง verb คำกริยาก็ต้องมาอยู่ตำแหน่งที่สองเหมือนเดิม และ Pronomen นะคะ Pronomen สรรพนามแทนตัวบุคคล ก็จะอยู่ข้างหลังคำกริยา แล้วก็ที่เหลือก็จะเหมือนเดิมส่วนขยายเห็นไหมคะ คือเราสามารถพูดได้สองแบบว่าวันนี้ฉันไปทำงาน เราจะบอกว่า ich gehe heute zur Arbeit หรือเราจะบอกว่า heute gehe ich zur Arbeit ก็ได้นะคะ เราใช้ประโยคไหนก็ได้ความหมายเหมือนกันเนาะอ่ะมาดูประโยคที่สองต่อ เจ้านายของฉันเนี่ยนะคะใจดี เจ้านายของฉันใจดี เจ้านาย เจ้านาย ในที่นี้ครูให้เป็นเจ้านายผู้ชายอ่ะถ้าเจ้านายผู้ชายนะคะ การแสดงความเป็นเจ้าของ der Chef เอาก่อน เอา Chef ก่อนอ่ะเจ้านายผู้ชาย der Chef ถ้าเป็นเพศชายการแสดงความเป็นเจ้าของก็จะกลายเป็น mein Chef นะอ่ะและถ้าเป็นเจ้านายผู้หญิงก็จะเป็น die Chefin ถูกไหมคะเจ้านายผู้หญิงการแสดงความเป็นเจ้าของตรงนี้ก็จะกลายเป็น meine เห็นไหม Chefin นะคะอ่าเจ้านายของฉันนะก็ต่อมาเราก็จะต้องมีคำอะไรคำกริยาถูกไหมคะ เพราะนี่คือประธานนะนี่คือประธานคำกริยาต่อมานะคะ เราจะใช้ verb อะไร is am are เป็นอยู่คือก็คือ verb sein ซึ่ง R C S นะ R C S นะเจ้านายผู้ชาย er นะเจ้านายผู้หญิงก็ sie R C S แล้วก็มันเนี่ยผันเหมือนกัน verb sein verb sein เวลาผันก็จะกลายเป็น ist นะคะนี่คือคำกริยานะคะ ist ใจดีนะคะใจดี มีน้ำใจอัธยาศัยดีนะคะเราใช้คำว่า nett นั่นเอง nett นะใจดี friendly อัธยาศัยดี มีน้ำใจนะคะ nett นะเช่นเพื่อนช่วยเราเราอยากจะบอกเพื่อนว่าโหเธอนี่มีน้ำใจ ช่างมีน้ำใจดีเหลือเกิน ก็ du bist sehr nett นะใช้คำว่า nett นะใจดีมีน้ำใจอัธยาศัยดีนะคะอ่ะสมมุติบอกว่าเพื่อนเมื่อกี้ครูบอกใช่ไหมอ่ะเอาอีกประโยคนึงอ่ะ du bist นี่ก็คือ verb sein เหมือนกันนะคะ แต่ว่าผันใน verb เอ่อใน pronomen นะคะในสรรพนาม du นั่นเองนะคะเรื่องของการผัน verb sein เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เราค่อยนะคะไปเรียนกันเรื่อยๆนะคะ ครูถึงได้บอกว่าให้กดติดตามช่องครูไว้นะคะ ก็จะมีมาสอนกันเรื่อยๆเนาะอ่ะ du bist อะไรล่ะอ่ะเติมไปก็ได้ว่าโหโคตรมีน้ำใจเลย sehr nett มีน้ำใจมากนะใจดีมากอ่ะนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็น du form เนาะอ่ะหน้าจอเห็นนะคะอ่ะอ่ะประโยคต่อมา ฉันได้งานใหม่ งานนะคะงานใหม่เนี่ย ใหม่ใช้คำว่าอะไร neu แต่ทีเนี้ยงานตัวเนี้ยเราไม่เราไม่ใช้ Arbeit เราไม่ใช้ die Arbeit ครูให้ไว้อีกตัวหนึ่งนะก็มาจากภาษาอังกฤษนะคะ job นะคะ der Job นะคะ แปลว่า Arbeit ก็คือแปลว่างาน ไม่ได้แปลว่า Arbeit แปลว่างานนะคะ ฉันนะคะได้งานใหม่นะเวลาที่เราเรียนเราต้องท่องเพศไปด้วยนะ มันสำคัญในเรื่องของการผันนะฉันได้งาน ได้งานใช้ verb อะไร haben ich habe verb habe เนี่ย เวลาที่เราผันนะคะเราจะต้องผันกับ direct object คือเขาจะต้องส่วนใหญ่แล้วเขาจะผันกับอะไรที่ในรูปแบบของ accusative นั่นเองนะคะ งาน ทีนี้เราไม่ได้บอกว่างานอะไร เราบอกว่าเออฉันได้งานใหม่งานหนึ่งนะคะ Ich habe einen neuen Job นั่นเองนะ เพราะว่าเป็นเพศชาย เวลาที่ผันนะคะ แบบไม่เจาะจงนะผัน accusative der ก็จะกลายเป็น den ถ้าเป็นแบบไม่เจาะจงนะก็จะเป็น einen นะเป็นแบบเจาะจงก็ der ก็กลายเป็น den นะคำนามแบบเจาะจงก็จะกลายเป็น den และถ้าคำนามแบบไม่เจาะจงจะกลายเป็น einen นะและในรูปของ adjective ก็จะเป็น neuen Job นั่นเองนะอย่าเพิ่งปวดหัวในเรื่องของ grammar หรือ Grammatik นะคะทุกคนนะคะให้คุณจำ pattern ไปว่า อ๋อ ฉันได้งานใหม่นะเธอนะคะ Ich habe einen neuen Job แค่นี้เลย ฉันได้งานใหม่นะ einen neuen Job นะ ไม่ได้บอกว่างานอะไร เนาะเออง่ายไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อสี่นะคะ ประโยคที่สี่กัน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานในที่นี้หมายถึงเพื่อนๆหลายๆคนในรูปของพหูพจน์นะคะ ก็จะเป็น die Kollegen นี่คือพหูพจน์นะคะพหูพจน์เนาะพหูพจน์อ่าเพื่อนร่วมงานหลายๆคนทั้งชายทั้งหญิงนะจ๊ะอ่าเราจะบอกว่าเพื่อนร่วมงานของฉันนะจ๊ะของฉันการเป็นแสดงความเป็นเจ้าของอีกแล้วก็เป็นอะไรก๊อปมาเลยนะฮะขี้เกียจอ่าก็เป็นอ่ะ meine นะคะเพราะเป็นในรูปแบบของ nominative นั่นเอง meine Kollegen นะทีนี้หลายๆคน sind นะ sind เว็บไซต์นะก็จะกลายเป็น sind อะไรล่ะ อัธยาศัยดีนะคือนอกจากเราจะใช้คำว่า nett ก็ได้ หรือก็จะมีอีกคำหนึ่งคำว่าอะไร freundlich นะก็คือเป็นกันเองนะคะ เป็นกันเองอัธยาศัยดี friendly นั่นเองนะคะ เราใช้คำนี้ก็ได้นะคะ Freundlich นะคะคำนี้นะคะอัธยาศัยดีใจดีเป็นกันเองนะคะ Meine Kollegen sind freundlich นะเพื่อนร่วมงานของฉันเนี่ยอัธยาศัยดีเป็นกันเองนะคะและถ้าเราอยากจะบอกว่าหมายถึงเพื่อนร่วมงานผู้ชายนะเพื่อนร่วมงานผู้ชายผู้ชายก็จะเป็นนะคะ der นะคะจริงๆไม่ต้องเป็นตัวเล็กนะคะอันนี้เคาะมันจะเป็นตัวใหญ่ Kollege นี่คือเพื่อนร่วมงานผู้ชายนะคะสมุดมาปากกามาจดเนาะอ่ะนี่คือเพื่อนร่วมงานผู้ชายและถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานผู้หญิงก็จะเป็นอะไรเพศหญิง die Kollegin เห็นไหมคะเพื่อนร่วมงานผู้หญิงเนาะอ่ะคำว่าอัธยาศัยดีนะคะหรือว่าเป็นกันเองนะคะเราจะใช้ freundlich ได้เลยนะหรือใครจะใช้คำว่า nett ก็ได้ nett ก็จะแบบเอ่อใจดีมีน้ำใจหรือ friendly ก็ได้นะคะอ่ะมาดูประโยคต่อมาฉันเนี่ยนะทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะฉันก็เหมือนเดิม ich นะทำงานนะตัวนี้ก็จะเป็นคำกริยาเราจะไม่ใช้ die Arbeit ละเราก็ต้องเป็น arbeite ใช่ไหมคะเพราะเป็น ich นะ ich arbeite ถ้าตัวนี้ที่บอกว่าเธอทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ประโยชน์จะเป็นอะไรก็จะเป็น du arbeitest เห็นไหมถ้าเป็นถ้าเป็น du นะคะแล้ววันจันทร์นะคะถึงวันศุกร์ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่เราจะใช้ von นะคะ von ก็คือมันจะแปลว่าตั้งแต่นะคะไปจนถึงไหนก็จะ bis นะคะเพปเพปโพเหมือนกันนะในประโยคเนี่ยถ้าเราจะแปลกันเป๊ะๆก็อ่ะฉันทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะก็คือจันทร์ถึงศุกร์นั่นแหละเนาะอ่ะ von คือเริ่มต้นไปจนถึงไหน bis คือสิ้นสุด von วันจันทร์คืออะไร Montag นะคะ Montag bis วันศุกร์ Freitag นั่นเองเห็นไหมคะ von verb อยู่ตำแหน่งที่สอง arbeite นะคะเรียบร้อยหน้าจอได้มันเห็นเนาะอ่ะ arbeite แล้วก็ใช้คำ prepo นะคะคำบุพบทก็จะเป็น von แล้วก็ bis นะเวลา bis เนี่ยเวลาที่เราพูดถึงว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่อย่างอย่างเงี้ยทำงานตั้งแต่เก้าโมงจนถึงห้าโมงก็ von เห็นไหม neun Uhr bis กี่โมงล่ะ siebzehn Uhr oder fünf Uhr Abend นะคะประมาณนี้นะถ้าเป็น du ก็เป็นไง arbeitest เนาะง่ายไหมเธอทำงานตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เห็นไหมก็ von ไหนถึงไหนเนี่ยประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ มาดูประโยคต่อมา ออฟฟิศนะคะ หรือสำนักงานนะคะสำนักงาน เราใช้นะคะ das Büro Büro ก็คือออฟฟิศหรือสำนักงาน ถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันทำงานในออฟฟิศหรือฉันทำงานในสำนักงานนะคะ เราใช้คำนามตัวนี้เนาะะฉันก็เหมือนเดิม ich นะคะ arbeite เห็นไหมคะ arbeite นะคะ ในออฟฟิศ prepo in แต่ว่านะคะเวลาที่เราบอกว่าเราไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นออฟฟิศที่ไหน นั่นนู่นนี่ก็ต้องเป็น in นะ das เนี่ย ก็จะกลายเป็นอะไร แบบไม่เจาะจง einem นะคะ in einem อะไรล่ะ Büro นั่นเอง ฉันทำงานในสำนักงานหรือในออฟฟิศนะคะที่ใดที่หนึ่งนะคะ in einem Büro จำ pattern ไปเลย ถ้าเราอยากจะบอกว่าเราทำงานนะคะในออฟฟิศแห่งหนึ่งในสำนักงานแห่งหนึ่งนะคะ in einem Büro นะจ๊ะส่วนใครนะคะที่ทำงานในโรงงานนะคะทำงานในโรงงาน เราจะไม่ใช้ Büro นะทำงานในโรงงานในไลน์ก็จะเป็น Fabrik นะคะ Fabrik D นะคะ Fabrik Fabrik นะคะ Fabrik ก็คือโรงงานนั่นเอง ฉันทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งนะครูก๊อปมาสิ แต่จะไม่ใช่ einem แล้วนะคะ จะไม่ใช่ einem เพราะอะไร เพราะว่าโรงงานเป็นเพศหญิงนะคะ โรงงานเป็นเพศหญิง in ผ่านในรูปของ dative เพศหญิงก็จะกลายเป็น einer นะที่ไหน ฉันทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่งนั่นเอง อยากจะบอกฟอว่าเออฉันตอนนี้ฉันทำงานในโรงงานจ้านะคะ Ich arbeite in einer Fabrik นะจ๊ะง่ายปะเนาะง่ายไปไหมเนี่ยประโยคเนี่ยก็สำหรับคนไม่มีพื้นฐานนั่นเองนะจ๊ะอ่ะมาดูต่อมา วันนี้ฉันมีอะไรต้องทำมากมาย อันนี้ก็จะเป็น อาร์ วาย นิดนึง อะไรที่เราต้องทำมากมายนะคะ ไม่ว่าจะงานหรือการไปนั่นไปนี่มีอะไรที่เราจะต้องแบบว่าทำนั่นเองนะคะ เราจะใช้คำว่า viel zu tun นะคะ คือการทำอะไรมากมาย เราจะใช้ verb นี้นะคะ tun นะแปลว่าทำ เหมือนกับคำว่า machen นะคะ เหมือนกับคำว่า machen นะคะ แต่ว่าในประโยคนี้เราจะไม่ใช้ verb machen เราจะใช้ verb tun นะคะ วันนี้อ่ะก็เหมือนกัน ใครจะเอาวันขึ้นก่อนก็ได้ heute แล้วก็ ใช้บวกกับ verb อะไร haben นะคะ ก็เป็น ich นะคะ Heute habe ich อะไรล่ะ viel zu tun ก็คือวันนี้มีงานต้องทำเยอะแยะเลยนะคะ หรือเอาอะไร เอา ich ขึ้นก่อนก็ได้ Ich habe heute เห็นไหม Viel zu tun นะคะวันนี้ฉันมีงานต้องทำเยอะแยะเลย หรือเรามีอะไรที่จะต้องทำนะคะมากมายนะคะ หลายสิ่งอ่ะหลายสิ่งนะคะ everything นั่นเองเนาะง่ายไหมมาสองประโยคที่เหลือนะจ๊ะสองประโยคที่เหลือฉันชอบทำงานเป็นทีมนะคะทีมนะทีมเนี่ยในภาษาเยอรมันเขาก็จะทับศัพท์ไปเลยนะ das Team นะคะเป็นทีม ฉัน ich นะคะ verb arbeite ทีนี้ชอบคำว่าชอบเนี่ยเราใช้นะคะคำว่า gern หรือ gerne ก็ได้นะคะคือชอบนะคะอ่าฉันชอบที่จะทำงานนะทำงานก็นี่ไง ich arbeite gerne im นะคะ Team in im Team เพราะ in plus dem ก็กลายเป็น im ทันทีนะคะให้จำ pattern ไปนะคะว่าเอ๊ะถ้าฉันชอบทำงานเป็นทีมก็จะกลายเป็น ich arbeite gern oder gerne im Team นั่นเองเนาะประโยคปิดท้ายสุดท้ายผิดพลาด ข้อผิดพลาดหรือทำอะไรที่แบบว่าไม่ถูกต้องทำพลาดทำผิดทำผิดนะคะผิดพลาดใช้คำนามคำว่า der Fehler Fehler นะคือข้อผิดพลาดข้อบกพร่องนะฉันทำผิดพลาดฉันทำอะไรสักอย่างผิดพลาด ich ใช้คู่กับ verb haben ก็ ich habe นะ der Fehler นะครูบอกไปแล้วว่า haben ผันในรูปของ accusative der ก็จะต้องผันเป็น den ถ้าเป็นคำนามแบบเจาะจง ถ้าไม่เจาะจงไม่ได้บอกว่าทำอะไรพลาดนะคะก็เป็น einen ถูกไหมคะ einen ich habe einen Fehler นะฮะทำ verb ทำนะผันในรูปของอดีตเพราะเราได้ทำลงไปแล้วนะ Partizip zwei ก็เป็น gemacht นั่นเองนะคะ verb ตัวนี้นะมาจาก verb machen นะพอผันในรูปของอดีตนะจ๊ะอดีต perfect นะก็จะต้องบวก Hilfsverb verb ช่วย haben บวกกับ Partizip zwei นะคะฉันได้ทำอะไรผิดพลาดลงไปบางอย่างนะคะ Ich habe einen Fehler gemacht นะฉันได้ทำผิดทำพลาดลงไปนั่นเองนะคะ เอาละค่ะทุกคน วันนี้ครูก็พาพานะคะแต่งประโยคทั้งหมดนะสิบประโยคเกี่ยวกับการทำงานนะเอาเป็นว่าถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้มีเวลาครูจะมาตอบให้นะคะใครดูแล้วถูกใจกดไลค์ให้ครูออนด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อาทิตย์ต่อไปนะคะ